พรีวิว ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอเวอร์ตันพบอาร์เซนอล กลับมาฟาดแข้งอีกครั้งสำหรับฟุตบอลลีก ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2023-2024 โดยเกมนี้เป็นการลงแข่งขันนัดที่ 5 ของฤดูกาล เป็นการเจอกันของทีมอันดับ 18 ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน เปิดบ้านพบปืนใหญ่อาร์เซนอล ทีมอันดับ 5 ของตารางในคืนวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายนนี้ ที่สนามกูดิสันพาร์คเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตัน ฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนัก เก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวจาก 4 เกมแรก รั้งอันดับ 18 ของตาราง ส่วนความพร้อมล่าสุดของทีมชอนไดจะยังไม่มีชื่อของเชมุสโคลแมน เดเล่อัลลี่ และเจ็คแฮริสันที่มีอาการบาดเจ็บ รวมไปถึงต้องเช็คฟิตของโดมินิกคาลเวิร์ตเลวินกองหน้าตัวเก่งของทีม อันเดรโกเมส ไมเคิลคีน และลูอิส ด็อบบิน คาดว่าเกมนี้ท็อฟฟี่สีน้ำเงินจะมาเล่นในระบบ 4-4-1-1 ผู้รักษาประตูจะใช้งานจอร์แดนปิกฟอร์ด พร้อมกองหลัง 4 คน ประกอบด้วย นาธาน แพตเตอร์สัน จารัดเบรเวต เจมส์ทาคอฟสกี้ และแอลลี่ยัง ขยับมาที่แดนกลาง เจมส์การ์เนอร์ อามาดูโอนาน่า อานาลดันจูมา และอิลิซากานาเก แนวรุกฝากความหวังไว้กับอับดุลไลดูโคเร่คอยซัพพอร์ตกองหน้าตัวเป้าอย่างเบโต ส่วนทางฟากของอาร์เซนอลออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ได้อย่างน่าประทับใจ โดยชนะ 3 เสมอ 1 มี 10 คะแนน อยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ความพร้อมล่าสุดทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะยังไม่มีชื่อของยูเลียนทิมเบอร์กองหลังตัวใหม่ของทีมที่ได้รับบาดเจ็บยาว โทมัสปาเตและโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมด ส่วนนักเตะคนอื่นๆ พร้อมลงสนามทั้งหมด คาดว่าเกมนี้ทัพปืนใหญ่จะมาเล่นในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูคงใช้งานอารอนเลมเดลลงเฝ้าเสาต่อไป พร้อมกองหลัง 4 คน แบ็คขวาเบนไวท์คู่เซนเตอร์ฮาฟเป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยสโดยมีอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกเล่นแบ็กซ้ายอินเวิร์ตตามแผนของอาร์เตต้าขยับมาที่แดนกลางเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดคอยปั้นเกม เดคันไลท์เล่นเป็นตัวรับคอยปัดกวาดอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์ส่วนไคลฮาวเวตเล่นกองกลางเกมลุกคอยสนับสนุนกองหน้าส่วนแนวรุกจะใช้บูกาโยชาก้าเล่นเป็นปีกขวากาเบรียลมาร์ติเนลลี่เล่นปีกซ้ายโดยมีกาเบรียลเคซุสเป็นกองหน้าตัวเป้าคอยล่าตาข่ายผลการเจอกันก่อนหน้าของเอเวอร์ตันกับอาร์เซนอล วันที่ 1 มีนาคม 2023 อาร์เซนอลชนะเอเวอร์ตัน 4-0 ในพรีเมียร์ลีก วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2023 เอเวอร์ตันชนะอาร์เซนอล 1-0 ในพรีเมียร์ลีก วันที่ 17 กรกฎาคมปีที่แล้ว เอเวอร์ตันแพ้ให้อาร์เซนอล 0-2 ในเกมกระชับมิตร วันที่ 22 พฤษภาคม ปีที่แล้ว อาร์เซนอลชนะเอเวอร์ตัน 5-1 ในพรีเมียร์ลีก วันที่ 6 ธันวาคม ปี 2021 เอเวอร์ตันชนะอาร์เซนอล 2-1 ในพรีเมียร์ลีก ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีม เอเวอร์ตันชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด โดยนัดที่ชนะเป็นการชนะดอนคาสเตอร์ในถ้วยคาราบาวคัพ 2-1 ส่วนอาร์เซนอลชนะ 3 นัด เสมอ 2 นัด โดยนัดที่เสมอเป็นการเสมอฟูแล่มในลีก และเสมอแมนซิตี้ในเวลาปกติ ในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์แต่ก็สามารถเอาชนะในการดวลจุดโทษ 4-1 เอเวอร์ตันต้องทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ สถานการณ์ของกุนซือชอนไดรในตอนนี้สุ่มเสี่ยงมากที่จะโดนปลด น่าสนใจเหมือนกันว่าเมื่อถึงเวลาตกที่นั่งลำบากแบบนี้ พวกเขาจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ อาร์เซนอลก็ต้องการชัยชนะเช่นกัน เพื่อเกาะกลุ่มหัวตารางลุ้นแชมป์ ทีมปืนใหญ่พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าก่อนเกมเยือนกูดิสันพาร์ค ยิ่งสถานการณ์ตอนนี้ ฟอร์มของเจ้าถิ่นกำลังระส่ำดูจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะ ให้พวกเขาบุกไปคว้าชัยได้สำเร็จ หากใครยังจำกันได้ เกมเดบิวต์คุมทีมนัดแรกของกุนซือชอนไดรในเกมนั้นเอเวอร์ตันเปิดลังเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 1-0 จากประตูชัยของเจมส์ทาคอฟสกี้ช่วยให้ทอฟฟี่สีน้ำเงินเก็บ 3 คะแนนไปได้ในเกมนั้น แมตช์นี้สถานการณ์ของทั้งคู่ต่างกันโดยสิ้นเชิง แม้ว่าจะต้องการ 3 คะแนนด้วยกันทั้งคู่ แต่ยังคงมองว่าเจ้าถิ่นที่มีจุดอ่อนหลายจุด ไม่น่าจะต้านทานแนวรุกที่กำลังมั่นใจของทีมเยือนได้ สุดท้ายเจ้าถิ่นคงต้องรอชัยชนะต่อไปอีกหนึ่งเกม เอเวอร์ตันแม้ว่า2นัดหลังจะไม่แพ้ใคร แต่ฟอร์มโดยรวมในช่วงออกสตาร์ทของฤดูกาลค่อนข้างย่ำแย่ สวนทางกับอาร์เซนอลที่ยังไม่แพ้ใครตลอด 4 เกมแรก แต่ก็เก็บคลีนชีทได้เพียงเกมเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตาม คาดว่าทัพปืนใหญ่จะเป็นฝ่ายครองเกมบุก และจะบุกมาเก็บเอาชัยชนะได้ไปแบบหืดจับ ในเกมนี้คาดว่าพลพรรคของอาร์เซนอลจะบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับเจ้าถิ่นเอเวอร์ตัน แต่สกอร์อาจจะไม่ขาด คาดว่าน่าจะชนะได้เพียงหนึ่งลูก ผลที่คาดเอเวอร์ตันแพ้อาร์เซนอล 0-1 แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับผลการแข่งขันของฟุตบอลคู่นี้ สามารถคอมเมนต์ทายผลสกอร์คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วมาลุ้นกันครับว่าผลสรุปจะออกมาเป็นอย่างไร ทั้งหมดนี้คือบทวิเคราะห์ความพร้อมก่อนเกมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลคู่นี้ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตคลิปให้แฟนบอลได้รับชมต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ